เต
มะยากตัง
มะยากตัง
ปุญญัง
ผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรนะผมก็เลยขอโทษทุกคนนะ ว่าผมรู้ตัวเองว่าผมไม่สบายมาหลายวันแล้วไอ ผมคิดว่าถ้าวันหนึ่ง สิ่งที่ผมเคยทำล่วงเกินกับทุกคนมา อย่างน้อยก็ขอให้ทุกคนอโหสิกรรมให้ผมไง
อืม
ผมก็เลยพิมพ์ไป โดยการพิมพ์ในข้อความว่าสิ่งไหนที่ผมเคยล่วงเกินทุกคนผมขอโทษ เพราะว่า ตอนแรกผมหวังว่าผมขอโทษ เพื่อที่ผมจะได้ไปร่วมงานวันที่5
วันนักข่าว
แต่ว่า ผมกลับไม่ได้ไป
อืม
ได้ไปโรงพยาบาลแต่รู้ว่าพี่โจ ได้กล่าวไว้ว่าถ้าเกิดว่าไอ้บีถ้าว่าผมรอดก็จะให้ผมบวชผมก็เลยว่า ถือว่า ผมเลยว่ายังไงผมก็ต้องบวชพี่ผมเคยฝันถึงไอ้ คนที่เขามี เหมือนที่เขาใส่ชุดสีแดงแล้วก็เขาเคย
พญามัจจุราช
เข้ามาหาผมว่า
อืม
เขาอยากให้ผมแบบ ให้มีโอกาสในการช่วยเหลือคน อีกครั้งหนึ่งตามที่ผมเคยบอกว่าถ้าผมตายก็ให้ผมช่วยเหลือคนก่อน
อืม ไม่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการฟื้นนั่นแหละให้มาช่วยคน
คือ
อืม
ให้มาช่วยเหลือคนคือ
อืม
เหมือนแกก็อยากให้ผมช่วยเหลือคนนั่นแหละครับอยากให้ผมช่วยเหลือคน
น้องบีนี่คือว่าเขาเป็น
จิตอาสา เนาะ
จิตอาสา
เป็นจิตอาสาเป็น
กู้ชีพกู้ภัย
กู้ชีพกู้ภัยอยู่หนองสนิท นะ
ทำอะไรทำจริง
ไม่แน่เราอาจจะต่อยอดออกผล เปิดจุดให้น้องเขาเลย นะมีรถตู้มีพยาบาลมีอะไรให้เขาจัดการไปเลย แล้วก็เป็น ทำให้มันเต็มที่ให้มันสุดกำลังไปเลย เนาะก็ สายบุญ SURINTV พร้อมสนับสนุนพร้อมให้น้องบีสร้างบุญต่อไปนะ ตราบลมหายใจสุดท้ายอ่ะทุกคนโมทนาสาธุบุญต่อบุญเชื่อว่าบุญมันพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะ เนาะถ้าบุญไม่ต้องกัน ถ้าวาสนายังไม่มีอยู่จากการช่วยคนนู้นคนนี้มาทั้งชีวิตของบีเนี่ย ก็คงจะไม่รอดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเขาให้รอดมาเพื่อสร้างบุญนะเอาสร้างบุญต่อไปสาธุครับ คุณผู้ชม
69
9669หลังลายแขนงวดที่แล้ว54ตรงๆฝันเซนล้วนๆกับผู้หมวดท่านนี้
ฝันเหรอ ฝันเม็ดเดียวเลยอะ
ฝันเลยไปที่อัสดินฝันว่าหวยออก54ออก54จริงๆรอบนี้จะ
อืมเมื่อกี้นี่เราจะได้กุมารทองมาใหม่แล้วนะ
ตอนนี้มีลูกทหารอีกคนหนึ่ง
ใช่
ได้กุมารทองมาอีกมาเสริม
มาบอกว่างวด
งวด
50แล้วก็บอกงวดที่แล้วบอก45เม็ดเดียวโอ้โห
54 งวดต่อไปอะไร
แล้วยังบอกหวยลาวอะไรถูกอีก
แน่นอน
เออ น่าสนใจน่าสนใจ
เด้อ
วัน
วันนักข่าวเราทำบุญเราสร้างกุศลแล้ววันนี้มาช่วยบีอีกมาให้เป็นกำลังใจนะลูกนะอ่ะเอาไว้ต่อย
อ๋อ
ไปไอ้กวาดใบไม้รดน้ำต้นไม้หญ้าไงเป็นรายวัน
อ๋อ
อ๋อ
แม่ได้ข่าวตอนไหน
ไอ้ ลูกชายคนนั้นโทรไปหาแม่ตอนกลางคืนประมาณโอ้ยไม่คืนหรอกประมาณ6 โมงกว่า
6 โมงเย็นใช่ไหม
ทำไมเขาโทรหาผม
ใช่
อ๋อ
ทุกคนเลยเพราะว่า
เขาบอกว่า
แล้วแม่หารถไม่มีแม่ได้มาตอนประมาณ
เขาว่าผมจะไม่รอดนะ
กี่ทุ่ม
5 ทุ่มรถไฟ
มารถอะไรแม่
มารถไฟ5 ทุ่ม
มารถไฟ
แล้วมาถึง SURINTV ตี 3กว่า พอมาถึง SURINTV ตี 3กว่าแม่ก็ เหมาสามล้อเข้าไปโรงพยาบาลเลย
คิดว่าลูกจะรอดไหมตอนแรก
ก็ว่าไม่รอดแหละน้องสาวบ้านตรงนี้เขาโทรไปบอกว่าโอ้ยพี่ว่า
รีบมาดูเลย
คงไม่รอดหรอกเขาพูดน่ากลัวจังเขาว่าถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าอย่างนี้ไม่มีผลเนี่ยเขาบอกว่าจะใส่ท่อใหญ่หรือจะให้ปั๊มหัวใจเขาถามอย่างนี้หมอก็ถามแล้วน้องสาวเขาบอกอุ้ยใจไม่ดีเลยเขาว่าอย่างนั้นเราพี่ก็จะลงไปจะรีบลงไป
อืม อืม
แล้วคือ
นี่แหละแม่พี่บีเห็นไหม
นี่แหละความเป็นแม่
ถ้าบีไม่มีใครบีต้องนึกถึงแม่นะ
นึกถึงแม่นึกถึงครอบครัวคนรอบข้างเพื่อน
เออ
แล้วมา
ไหน
สนิท
แล้ว
จะลูกอีก
แม่ก็ร้องไห้นะ แล้วน้องสาวเขาว่า น้องเองก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันแล้วน้องชายเขาได้ยินหมอว่าจะปั๊มหัวใจจะใส่ท่อใหญ่นะน้องชายเขาก็ไม่กล้าดูไม่กล้าอยู่เขาก็ร้องไห้ลงมาข้างล่าง มาหามาอยู่ในรถเขาเขาไม่กล้าดูนะ
อืม ที่ไหนได้อยู่โรงพยาบาลกี่วันแม่3 วัน
2 วัน 3
3 วัน
มั้งเนาะ
วันเนาะ3 วันใช่ไหม
3วัน
ฟื้นได้เร็ว
อืม
3 วันนะ
ฟื้นเลย
ใช่
ฟื้นเร็วมาก
แม่ว่ามันจะไม่ฟื้นง่ายนะ
อืม
ผมถึงมันนอนเนี่ยโอ้โหแต่ละวันวันนั้นนอนทั้งวันเลย
เนาะ
อืม
ไม่เป็นไร ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญไปตกอยู่ที่ไหนไปตกที่หุบเขาลำเนาไพรแห่งที่ใดขอให้กลับมาอยู่เย่าเฝ้ากับเรือน
อืม อืม
ขวัญที่เคยผวาขวัญที่เคยพะวงขวัญที่เคย ตกอกตกใจขวัญเอ้ยขวัญมา สีสีวันนี้วันดีขอให้ขวัญมาขวัญมาขวัญอยู่มั่นขวัญยืน อยู่มั่นขวัญยืนเด้อ อยู่กับร่องอยู่กับรอย
อืม
ต่อไปก็จะได้บวชแล้วก็จะได้
อืม
ถือศีลบริสุทธิ์ ฝึกจิตฝึกใจ
เมื่อกี้ตอนนั้นเนาะลมมาแรงเลยนะ
อืม
เอาพี่ศักดิ์ข้างนี้
เป็นนิมิตหมายนะ
มา
เป็นนิมิตหมายเลย
นี่แหละสัพพทุกข์สัพพโศกนะ
ผูกไว้ สัพพโรคสัพพไคร
สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไร
วิวันชัยโย
วิวันชัยเย สัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุมี
ด้วยหรือเปล่า
เชื่อไหม ว่าวันนี้เนี่ย ว่าในระหว่างที่เราเดินทางมาเนี่ยฝนพรมนะ
ผลพรหมก่อนตัวน้ำมนต์
ฝนตกนะบี
คือ
อ๋อ
ฝนตกเทวดาฟ้าดินหนูขนลุกนะ
ขนลุกเลยครับ
ก็ เราได้ตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตขอพร
อืม
กับองค์เทพอัสดินกับสมเด็จองค์ปฐมองค์ที่52ไว้ วันนั้นแหละก่อนที่เราจะออกจากบ้านเนี่ยเรากรวดน้ำ หากบุญวาสนาข้าพเจ้าเคยสร้างเคยทำบุญบารมีข้ามีจริงขอให้ช่วยน้อง แล้วขอให้สำเร็จแล้วจะให้น้องบวชเพื่อถวายเป็นคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เพื่อระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยแก้วสามประการอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นที่ตั้งแล้วก็อุทิศถวายแด่
เออ
องค์เทพอัศดินพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กายขันธ์ธาตุสังขารของบีนะให้ได้รับผลบุญในวันนี้นะวันนี้เจ้าภาพใหญ่เนาะก็คือคณะสายบุญ SURINTV จะร่วมเป็นเจ้าภาพในการบวช นายพิชิตผลคำ นะแต่ว่าอานิสงส์ผลบุญคนแรกเลยที่ประเดิมมานะเป็นเครื่อง
ค่าไต
ผ้าไตรจีวรเป็นผ้ามิชลินอย่างดีนะคุณสุพรรณีนันทิรุตนะพี่นีอนุโมทนาสาธุ นะอ่ะมาแล้วผ้าไตรนะครับอ่ะในส่วนของบาทก็จะเป็นคุณเพนประภา ทิ นันนะเจ้าภาพบาทพระเป็นบาทสแตนเลสอย่างดี
โอ้ย
นะเพื่อนของพี่นีนะอนุโมทนาสาธุแล้วก็เครื่องอัฐบริขารทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ตลปัดเหลือย่ามเหลือย่ามเหลือที่นอนนะยังไม่ครบนะเหลือย่ามเหลือที่นอนเดี๋ยวจะเอามาเติมให้นะตอนนี้ก็ ให้ทุกคนทุกท่านสาธุกับบุญที่คาดว่าน่าจะได้บวชในเร็ววันนี้นะเอาถามน้องบีหน่อยคิดยังไงถึงจะบวช คิดว่าจะมีวันนี้ไหม
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมไม่รอด ไม่เพราะผมไม่รู้เลยว่าตอนที่ผมนอนอยู่ไม่รู้ว่าพี่โจ้ได้กล่าวอะไรไว้บ้าง ผมเพิ่งรู้ว่าพี่โจ้ ได้กล่าวไว้ว่าถ้าเกิดว่าไอ้บีถ้าว่าผมรอดก็จะให้ผมบวชผมก็เลยว่า ถือว่า ผมเลยว่ายังไงผมก็ต้องบวชพี่
อืม
ยังไงผมก็ต้องบวชถือว่าเพราะผมเชื่อเรื่องนี้ครับ
อืม
ไม่คิดว่าบีจะกลับมาเร็วขนาดนี้ด้วยซ้ำ
เนาะอืมครับครับ
เพราะว่าโอ้โหบอกว่ากำลังจะใส่ท่อช่วยหายใจ
ใช่
อืม
อาการหนักแน่นอน
คืออย่างนี้คือหมอเขาบอกผมว่าอย่างนี้นะครับ
เออ
อาการผมมันหอบกว่าคนที่เขาใส่ท่อกว่านั้นอีกนะ
อืม
แล้วทีนี้เสร็จ พอถ้าผมไม่ใส่ท่อคือว่า หมอเขาบอกว่าผมจะไม่รอดถ้าไม่ใส่ท่อคือจะไม่รอดอย่างเดียว
อืม
ผมต้องใส่
ถ้าไม่ใส่ท่อคือตาย
ใช่แต่สุดท้ายแล้วเขา
อืม
ผมรู้แต่เพียงว่าผมไม่รู้ว่าผมไปถึงนู่นไม่รู้เขาใส่ท่อหรือใส่แต่ผมรู้ว่าผมเจ็บคอแต่ที่แน่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่ท่อผมไป
อืม
แต่ผมกลับรอดปาฏิหาริย์ฟื้นขึ้นฟื้นขึ้นฟื้นขึ้น
อืม
ก่อนที่บีจะป่วยเนี่ยประมาณก่อนประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมงเนาะเห็นส่งข้อความเข้าไปในไลน์กลุ่ม
ครับ
อืม
นั่นแหละครับผมเพราะ
ขออโหสิกรรมทุกคนเลย
ขออโหสิกรรม
ตอนนั้นผม
เอ๊ะเราก็งง
ความรู้สึกของผมนะพี่มันเหมือนมันเหมือนรู้ตัวเองดีนะ ว่าไม่รู้ว่าเรา จะรอดเปล่าเพราะว่าผมพยายามหายใจแบบ ให้ตัวเองหายใจ แล้วผมก็พยายาม
ณขณะที่นั่งอบรมอยู่เหรอบี
พิมพ์
เป็นอดีตก็เป็นอดีตไปอันไหนก้าวใหม่ทำใหม่คิดใหม่คิดบวกแล้วก็ บวชครั้งนี้ก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณของคุณพ่อที่เป็นเทวดาไปแล้วเนาะ
ครับ
ตอบแทนพระคุณมารดาที่ให้สายโลหิตเนาะ นะแล้วก็ การบวชครั้งนี้เวลาจะมากจะน้อยก็ให้ตั้งจิต ฝึกตนฝึกจิตฝึกใจเนาะทาน ศีล ภาวนาฝึกไว้ ทานศีลภาวนา ฝึกจิตฝึกใจฝึกเรื่องของสมาธิฝึกของเรื่องจิต จิต คือนายกายคือบ่าวนะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่จิตถ้าจิตสงบ จิตดีจะเข้าสู่นิพพานได้ นะก็อนุโมทนาสาธุกับบุญที่น้องบีจะบวชเนาะคุณแม่
จ้า
ก็ ฤกษ์ที่ดีที่สุดคือฤกษ์สะดวก
ค่ะ
นะจะบวชวันไหน
เดี๋ยวจะหาดู
จ้ะแล้วก็ให้น้องบีโทรหาเดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพทุกอย่างเลย
ค่ะ
ก็ให้บวชแบบ ง่ายเรียบง่ายไป
จ้ะ
เขาให้บีกลับมาใหม่นะ
ให้มาสร้างบุญ
ผมมีโอกาส ครั้งแรกผมก็เข้าโรงพยาบาลแต่ผม
น้ำด้วย
ก็เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะพี่เวลาไอปุ๊บมันเหมือนแบบแน่นหน้าอกแล้วก็ ผมต้องลุกขึ้นตีหน้าอกตัวเองแล้วก็ค่อยหายใจเวลาผมนอนผมไอนะเพื่อที่จะให้ มันเหมือนใจมันจะขาดอ่ะ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน แต่ครั้งต่อไปผมว่าครั้งที่สามมันน่าจะ
ไม่น่าจะรอด
มันไม่น่าจะมีโอกาสเลยล่ะ
หนึ่งครั้งพอ
บุญยัง
ไมหัง
ไม่หัง
ทาตพัง
ทาตพัง
สาธุ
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 อนุให้เพิ่นแต่เฮากราบเพิ่นทำที่กราบขอขมา
แม่
เอา
ให้ขมา แล้วให้ลูก
ให้
ให้แม่
กราบเพิ่นเป็น
ให้แม่อโหสิกรรมให้
ทั้งกายกรรม
ทั้งกายกรรม
วจีกรรมมโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใดๆที่ล่วงเกิน
กรรมใดที่ลูก
คุณบิดามารดา
ขอให้
คุณแม่
คุณแม่
ได้อโหสิ
คุณแม่ บัวขวัญทองคำจงอโหสิกรรมให้ลูก
วิญญาณ
อันตรายทุกอย่างดูที่หลวงแล้วเบาอีหยัง ไม่เอาโหสิให้ทุกอย่างเลย
และญาติมิตรสหาย
มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ
ความเจริญตลอดไปด้วยเถิดสาธุ
โอเค ไว้นี่แหละเงิน
บ่ได้เนาะ
สาธุเด้อเอาสู้สู้มาเจ๊ใหม่มา
เจ๊ใหม่
ตัวคนหายมันหนีไปหมดซะเด้อ
ให้มันแคล้วคลาดให้มันหมดเคราะห์หมดโศก
ธรรมะธรรมโมเขาวัดเขาว่าบัดนี้
ตั้งใจเอา
ไปบวชจัก300 พรรษา
นี่ละมิตรภาพที่แท้จริง ไม่ทิ้งไปไหน
ไม่ทอดทิ้งกันครอบครัวเดียวกัน ดีคนดีมีน้ำใจ
แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกลับมาเป็นบีคนเดิม
เป็นน้อง SURINTV
ให้เป็นบีที่ดีกว่าเดิม
เป็นบีดีกว่าเดิม เป็นลูกหลานเป็นครอบครัว
อย่าใจร้อนให้ใจเย็น
อยู่ด้วยกันรักกันเป็นพี่มันน้องเหมือนเดิม
อย่าไปคิดร้ายอย่าไปคิดมาก
เออ
อย่าไปคิดเยอะพรุ่งนี้ก็เช้า
วันนี้เช้า
พระเจ้ายันก็ชอบตรวจ
สุขภาพแข็งแรงกว่าเดิม
ครับผม สิ่งไหนที่ผมเคยคิดอะไรไม่ดีก็ขออภัยนะพี่นะ
พี่ไม่เคยคิดไม่ดีกับบีเลย
ผมคิดไม่ดีว่า
มีแต่คิดเองเลยเนาะ เออ มีแต่คิดเองทั้งนั้นแหละ
คิดเองอย่าไปคิดเอง
เออ
อย่าไปคิดเอง
อย่าไปคิดเอง คิดว่าพี่ไม่รัก
เออ คิดเองทั้งนั้นเลยนะ
ผมคิดเองเท่านั้นแหละ
เออ
ก็ผมไม่เคยว่าพี่คิดหรอกแต่ว่าผมคิดเองแหละผมเป็นคนขี้น้อยใจ
นั่นแหละ
อ่ะ มา
เนี่ยหาเลยบวชนะ
หนูสั่งผม
ทำไมเจ๊ไหมโง่ขนาดนั้น
บวชแต่ก็เขาต้อง